ใน playlist ชุดนี้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบตัวเลขฐานนะครับ ก็ใครที่เคยเรียนเรื่องนี้แล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ก็ playlist ชุดนี้จะช่วยให้นักเรียนได้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละ อี พี นะครับ นักเรียนก็จะเข้าใจตามลำดับของเนื้อหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการเรียนรู้จากคำถามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆไล่ลำดับเนื้อหาต่างๆที่สำคัญนะครับ นักเรียนก็ดูจากตัวอย่างดูจากคำถาม ดูจากวิธีคิดนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความเข้าใจได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาทบทวนกันนิดนึงว่า เอ๊ะ ระบบตัวเลขฐานเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เผื่อใครที่เข้ามาดูปุ๊บโดยที่แบบไม่เคยจำไม่ได้เลย หรืออาจจะแบบเป็นพี่มสามที่ลืมไปละเรียนตั้งแต่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับ มาทบทวนกันสั้นๆก่อนนิดนึงนะครับ อ่า ชื่อระบบตัวเลขฐานนะครับ โอ้ เดี๋ยวคุณครู อ่า ระบบนะครับ ตัวเลข อ่า ฐานนะครับ ถ้าคุณครูพูดคำว่าตัวเลขฐานสอง อ่า สมมุติเราเคยได้ยินเนาะ ตัวเลขฐานสองนะครับ อ่า ตัวเลขฐานสองนะครับ ตัวเลขฐานสอง มันจะใช้สัญลักษณ์สองตัวด้วยกันนะครับ ใช้สัญลักษณ์สองตัวเนาะ ก็คือเลขอะไรครับ ไม่ใช่หนึ่งกับสองนะครับ ก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเนาะ ศูนย์กับหนึ่ง อ่า คุณครูใช้คำว่าศูนย์และหนึ่งดีกว่า อ่า ศูนย์และหนึ่ง โอเค ศูนย์และหนึ่ง ก็คือใช้สองตัว ตัวเลขฐานสองไม่ใช่หนึ่งกับสองนะครับ คือใช้ศูนย์และหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเลขฐานสามล่ะนะครับ ตัวเลข อ่ะ ฐานสามนะครับ ตัวเลขฐานสามก็จะใช้สัญลักษณ์สามตัวด้วยกันนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่ง นะครับ และสอง นี่มีสามตัว ฐานสาม ไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม นะครับ เป็นศูนย์ หนึ่ง และสอง นะครับ ก็จะไล่ไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเลขฐานที่มากขึ้นก็นับศูนย์ไปด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง ถ้าเป็นฐานสามก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนาะ ถ้าเป็นฐานห้าก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม และก็สี่นะครับ คราวนี้เรามีเลขใช้กันทั้งหมดนะครับ กี่ตัวครับ เลขโดดนะครับ ที่เราใช้กันนะครับ เลขโดดนะครับ ที่ใช้กันนะครับ มีด้วยกัน สิบ ตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สาม เราก็จะทบทวนกันนิดนึงว่าเลขโดดเราใช้กัน สิบ ตัวก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ พอถ้าเป็นเลขสิบปุ๊บมันจะเป็นซ้ำเนาะ เป็นศูนย์กับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเลขโดดที่เราใช้กันนะมี สิบ ตัวนี้นะครับ ก็มี ศูนย์ หนึ่ง ตัว แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็น อาจจะแต่ถ้าเป็นฐานสิบเนี่ยเขาไม่ได้เขียนอันนั้นกันเนาะ คือพอเป็นฐานสิบเอ็ดขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์แทน เดี๋ยวคุณครูจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ ว่าสัญลักษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใช้สัญลักษณ์แทนตัวเลขไปเลยนะครับ เช่น A คือสิบ B คือสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า เดี๋ยวเขียนไปนิดนึงแล้วกัน คือเราจะใช้สัญลักษณ์คือ A เนี่ยคือสิบนะ A คือสิบ B คือสิบเอ็ด อย่างเงี้ยครับ C ก็คือสิบสองเนาะ D ก็คือสิบสาม อ่ะ เขียนไปนิดนึงได้ E ก็คือสิบสี่ เดี๋ยวเห็นบ่อยๆจะได้คุ้นเคยด้วยเนาะ F ก็คือสิบห้านะครับ ก็อ่ะขั้นนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นที่มันเกินเลขที่มันเกินไปครับ เป็นถึงฐานสิบเอ็ดขึ้นไปถึงสามสิบหกอะไรเงี้ย เราก็จะใช้ A A แทนด้วยเลขสิบนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากโจทย์กัน เดี๋ยวนักเรียนค่อยๆดูจากตัวอย่างครับ ค่อยๆดูจากคำถาม นักเรียนจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นได้นะครับ ไม่ต้องตกใจว่าโอ้เรื่องนี้แบบเข้าใจยากเหลือเกิน เดี๋ยวดูจากคำถามและเห็นวิธีคิด เดี๋ยวมันเข้าใจเรื่องนี้ได้ครับ อ่ะ ข้อแรกนะครับ คำถามเขาบอกว่า จงแสดงวิธีหาค่าของตัวเลขฐานสิบ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ว่ามีค่าเท่าไหร่ในฐานสิบ โอ้ จากฐานสิบเป็นฐานสิบเลย จริงๆแล้วถ้าแปลง่ายๆเลยข้อนี้เขาอยากให้เรากระจายให้ดูนั่นเองว่า เอ๊ะ ไอ้ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม เนี่ยกระจายออกมาแล้วเนี่ยมันหน้าตายังไงนะครับ ถ้าคุณครูแปลง่ายๆนะ มันกระจายออกมาแล้วหน้าตายังไงเนาะ แต่คราวนี้เราในเมื่อเป็นนักเรียนโตขึ้นมาละอยู่มัธยมนะครับ เราเราเรียนเรื่องระบบตัวเลขฐาน เรากำลังเรียนเรื่องระบบตัวเลขฐานเนี่ย เรากระจายในลักษณะที่ใช้ความรู้ของระบบตัวเลขฐานได้ไหม เพราะถ้านักเรียนเข้าใจอะครับ ตั้งแต่ฐานสิบไปฐานสิบธรรมดาหรือการกระจายธรรมดาเนี่ย จริงๆมันใช้หลักการเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฐานสอง ฐานสาม ฐานห้าต่างๆนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกัน เราก็เริ่มต้นจากการเขียน เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ก่อนนะครับ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นตัวเลขที่โจทย์ให้มาเป็นฐานสิบเนาะ ฐานสิบ คราวนี้มันมีค่าเท่าไหร่ล่ะในฐานสิบ เราจะแปลงจากฐานสิบเป็นฐานสิบนะครับ คือแปลงจากฐานสิบเป็นฐานสิบเหมือนเดิมเลยนะครับ คราวนี้หลักในการแปลงนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูเขียนนิดนึง หลักในการแปลงเนี่ย อ่า เดี๋ยวเขียนเท่ากับก่อน เท่ากับนะครับ เราจะต้องกระจายแต่ละตัวครับ กระจายแต่ละตัวพวกเนี้ยออกมานะครับ ออกมา เดี๋ยวคุณครูพอหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบ เอาตัวเล็กนิดนึง เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม นะ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราขยายตรงนี้เอา ชึบ เดี๋ยวไม่พอนะครับ อ่ะ คราวนี้คุณครูอยากจะบอกว่าเวลาเรา กระจายออกมาครับ หรือเราจะกำลังจะแปลงเป็นฐานสิบเนาะ กำลังจะแปลงเป็นฐานสิบเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เดี๋ยวมันจะต้องมีการกระจายออกมาเป็นวงเล็บต่างๆครับ วงเล็บต่างๆ อ่ะ อันนี้มันมีสี่ตัวเนาะ ก็จะได้ประกอบไปด้วยสี่วงเล็บอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวคุณครูจะกระจายให้ดูละเอียดนะ นี่เห็นให้เห็นภาพรวมก่อน คือเลขมันมีด้วยกันสี่ตัว เราจะกระจายออกมาได้สี่วงเล็บนะครับ ให้ได้สี่วงเล็บ นะ ก็คือเอาแต่ละแต่ละตัวมากระจายนะครับ แต่ละตัวมา มากระจาย เราต้องการให้เป็นฐานสิบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีตัวเลขเนี่ยคูณฐานสิบเนาะ ก็คูณด้วยสิบแน่นอนนะครับ ทุกตัวจะจะคูณด้วยสิบนะครับ ทุกตัวจะคูณด้วยสิบ คราวนี้สิบเนี่ยไม่สิบเฉยๆครับ สิบจะต้องยกกำลังนะครับ ยกกำลัง คราวนี้อ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าแต่ละตัวยกกำลังอะไรนะครับ ยกกำลังอะไร ซึ่ง เลขที่เราเอามาใช้ใส่ในวงเล็บเหล่านี้มันคือเลขที่เรียงกันอย่างนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขแรกคือเก้า แล้วก็มาแปด แล้วก็มาหก แล้วก็มาสาม แล้วการยกกำลังนะครับ ให้ไล่จากอย่างนี้ครับ ไอตัวเลขสามเนี่ยจะยกกำลังอะไรล่ะ ไล่จากเลขศูนย์ครับ ศูนย์แล้วก็เป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ไปสอง สองแล้วก็ไปสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเก้าคูณสิบต้องยกกำลังสามครับ แปดคูณสิบต้องยกกำลังสองครับ หกคูณสิบต้องยกกำลังหนึ่งครับ แล้วก็สามคูณสิบก็ยกกำลังศูนย์ไล่ไปอย่างนี้ครับ อ่า อันนี้คือหลักการนะ ถ้าเกิดเรากำลังจะแปลงให้เป็นฐานสิบก็คือคูณด้วยสิบเนาะ เราจะแปลงให้เป็นฐานสิบใช่ไหมครับ จะแปลงให้เป็นฐานสิบ ก็มีการคูณด้วยสิบนะเห็นไหมคูณด้วยสิบทุกวงเล็บเลย คูณด้วยสิบทุกวงเล็บเลย นะครับ คูณด้วยสิบทุกวงเล็บ แล้วสิบยกกำลัง เราจะรู้ได้ไงว่ายกกำลังอะไรนะครับ ให้เราไล่จากตรงนี้ จริงๆมันมีสูตรเขียนดูจะยุ่งยากครูเลยอยากให้เรามองภาพว่า อ๋อ เราไล่จากเลขเลขแรกเนี่ย ไอ้เลขแรกทางขวามือเนี่ย มันต้องยกกำลังศูนย์นะ แล้วไล่ไปยกกำลังหนึ่ง ยกกำลังสอง แล้วก็ยกกำลังสาม นะครับ แล้วเราก็เอาตัวเลขเนี่ยแต่ละตำแหน่งมาเขียนไล่ไปได้เลย นะครับ โอเค นี่เป็นภาพรวม เดี๋ยวมาดูทำจริงกันนะครับ นี่เป็นภาพรวมเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เป็นภาพรวม เดี๋ยวมาดูทำจริงกันว่ามันยังไงนะครับ อ่ะ เราก็ไล่เลย เรารู้แล้ว เรากำลังจะแปลงให้มันเป็นฐานสิบใช่ไหมครับ แปลงให้เป็นฐานสิบ เราก็เขียนรอเลยนะครับ อุ๊ เราก็เขียนรอเลย แปลงให้เป็นฐานสิบนะครับ เราก็เขียน อ่ะ ได้เก้านะครับ คูณสิบ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่วงเล็บ เอ้ย เราก็ใส่เลขชี้กำลัง แล้วก็เราก็จะได้แปดนะครับ คูณสิบนะครับ บวก เราก็จะได้หก อ่า หกคูณสิบนะครับ แล้วเราก็จะได้ สามคูณสิบ อ่า พอดีเลยนะครับ คราวนี้ เอ๊ะ เลขชี้กำลังคุณครูบอกเมื่อกี้ยังไงนะ ลืมไปแล้ว เริ่มจากตัวแรกครับ ตัวแรกยกกำลังศูนย์ ตัวต่อไปยกกำลังหนึ่ง ตัวต่อไปยกกำลังสอง และตัวต่อไปยกกำลังสามครับ เพราะฉะนั้น เก้า ก็ต้องคูณสิบกำลังสามเนาะ อันนี้กำลังสองไล่ไปกำลังหนึ่ง และนี่กำลังศูนย์นะครับ โอเค ทันนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ก็ เก้าคูณสิบกำลังสามได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้เก้าคูณสิบเติมศูนย์สามตัวเนาะ แล้วก็บวกแปดคูณสิบกำลังสองก็คือแปดคูณหนึ่งร้อยนั่นเองนะ หรือแปดคูณสิบเติมศูนย์สองตัว แล้วก็หกคูณสิบกำลังหนึ่งก็คือหกคูณสิบเลยนะครับ ก็ได้หกคูณสิบ และบวกสามคูณสิบกำลังศูนย์ สิบกำลังศูนย์คืออะไรครับ ก็คือสามคูณหนึ่งนั่นเองนะ สิบกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เนาะ ใครที่ยังลืมเรื่องสมบัติเลขยกกำลังต่างๆนะครับ คุณครูทำไว้ใน playlist ของชุดเตรียมสอบเข้าม สี่ อยู่ มี มีเรื่องเลขยกกำลังหลายข้อเลยนะครับ ก็สามารถไปดูใน playlist ชุดนั้นได้ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาเขียนต่อ เก้าคูณหนึ่งพัน ก็ได้ เก้าพัน ใช่ไหมครับ บวกแปดคูณหนึ่งร้อย ก็ได้ แปดร้อย บวกหกคูณสิบ ก็ได้ หกสิบ แล้วก็สามคูณหนึ่ง ก็ได้สามนะครับ คราวนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันคือการกระจายการการกระจายปกติเลยค่าประจำหลักอะครับเก้าค่าประจำเนี่ยเหมือนเก้าค่าประจำหลักคืออะไรล่ะอ๋อคือ เก้าพัน แปดล่ะคือ แปดร้อย หกล่ะ คือ หกสิบ และสามล่ะสามก็คือสามนะครับเหมือนการกระจายค่าประจำหลักนั่นเองแต่อยากจะบอกว่าไอ้วิธีนี้ครับมันก็คือ เป็นวิธีสากลที่เราจะใช้กับเลขฐานอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราได้อะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็บวกกันเลยนะครับเราก็จะได้ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับอันนี้คือวิธีแสดงให้เห็นว่าที่อย่างที่โจทย์ถามครับจงแสดงวิธีหาค่าของตัวเลขฐานสิบ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม ว่ามีค่าเท่าไหร่ในฐานสิบนี่ครับกระบวนการขั้นตอนตรงนี้คือกระบวนการที่เรากำลังแสดงให้เห็นว่าไอ้ เก้าพันแปดร้อยหกสิบสาม เนี่ยมันอยู่พอพอแปลงเป็นฐานสิบมันได้แบบนี้เนื่องจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่เราเขียนกันมานะครับ โอเคเสร็จแล้ว แค่นี้เองนะครับนักเรียนบอกเพื่ออะไร <laughs> ทำเพื่ออะไรอยากให้เห็นว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมาดูคลิปอื่นๆกันเดี๋ยวมาดูฐานอื่นๆกันว่าอ๋อเข้าใจแล้วครับครูมันมันมองอย่างนี้นี่เองนะครับหลักสำคัญนะฮะที่คุณครูเขียนสีเขียวตรงนี้นะครับเนี่ย ที่เราอันนี้คือเลขชี้กำลังนะครับถามว่าตรงนี้อ่าเดี๋ยวคุณครูไฮไลท์ไปด้วย ตรงนี้เนี่ยที่เราใช้สิบเพราะว่าเราต้องการแปลงเป็นฐานสิบถูกไหมครับที่เราใช้สิบเพราะเราต้องการแปลงเป็นฐานสิบเนาะ อ่าเดี๋ยว ถ้า อ่าเป็นเขียวนิดนึง อันนี้เลขชี้กำลังเนี่ย อ่าฮะอ่าได้ได้นะครับ เลขชี้กำลัง คือเราต้องการแปลงเป็นฐานสิบอ่าเดี๋ยวนะ เราต้องการแปลงเป็นฐานสิบนะครับ ครูก็เลยเอาคูณสิบเข้าไปเนี่ยทุกวงเล็บเลย เราต้องการแปลงเป็นฐานสิบนะครับ ครูก็เลยเอาสิบคูณเข้าไปทุกวงเล็บเลย แล้วเลขชี้กำลังเราอยากเราต้องใส่เลขชี้กำลังให้ถูกต้องเนาะ ครูก็ไล่เลขชี้กำลังจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จากตัวจากขวามือไปงี้เนาะ เราก็จะรู้ว่าไอ้เก้าเนี่ยควรจะใส่เลขชี้กำลังอะไร เมื่อคูณด้วยฐานสิบ เมื่อคูณด้วยเลขสิบนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ไม่งงนะ ก็นักเรียนสามารถค่อยๆทบทวนได้ นี่เป็นแค่ Ep.1 นะครับ แค่ Ep.1 เนาะ ก็เปิดประเด็นมาด้วยจากฐานสิบ แปลงเป็นฐานสิบ ตรงๆไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เหมือนการกระจายเลขนี่แหละ นักเรียนก็จะเห็นว่า อ๋อ เออ มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะ แปลงจากฐานสิบ ไปฐานสิบ เดี๋ยวเรามาดูในตัวอย่างอื่นๆอีกนะครับ ช่วยจะได้ช่วยเพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนได้นะครับ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากพูดคุยกันนะครับ เกิดบังเอิญมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับครูได้ที่ Facebook นะครับ สถาบันนะครับ สถาบันปะปัญญานะครับ สามารถส่ง เขาเรียกว่าส่งคำถามได้นะครับ หรือว่าอันนี้เป็น Facebook นะครับ Facebook ส่งคำถามเพจนะครับ ส่งคำถามส่งหรือว่าข้อสงสัยไปได้นะครับ ที่ที่เพจนี้ได้นะครับ ฝากติดตามเข้าไปกดลงกดไลค์ได้นะครับ แล้วก็รวมถึง YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อยากให้คุณครูทำคลิปต่อๆไปในหลายๆเรื่องเลย ก็สามารถที่จะให้กำลังใจกันนะ ผ่านการกดติดตามหรือกดแชร์ได้นะครับ ถ้าช่องนี้เติบโตดีๆ ครูก็มีกำลังใจในการทำมากขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ระบบเลขฐานนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวลองลองดูในแต่ละ อี พี จะช่วยนักเรียนเข้าใจเรื่องนี้ได้แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ